ถ้าเป็นเบื้องต้นเริ่มเล่นไม่จำเป็นต้องแพงครับเบื้องต้นเนี่ยจะไม่จำเป็นต้องแพงแต่ในขณะหนึ่งที่เราวันหนึ่งที่เราสามารถจับต้องได้หรืออะไรได้ก็สมควรซื้อให้มันมากขึ้นเพราะอะไรหนึ่งความคมชัดการจ่ายตังการตัดสินใจมันจะคมมากขึ้นแล้วก็ดูได้ง่ายขึ้นมันจะมี
อืม ครับพี่ อืม
basic เลยอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็เป็น D40 ธรรมดาทั่วไป
D40
ก็ตัวประมาณ 3,000 กว่าบาท
ประมาณเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาทนะครับ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทก็คือใช้ได้แล้วอยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ
อืมลองส่องดูนะเฮีย
ได้เลยได้เลยเนี่ยอ่ะเหรียญมีอยู่ลองหยิบดูเลย แล้วก็ ถ้าจะแบบลองลงมาใช่ไหม
อันนี้มันยังดูเบอร์หน่อยนะ
ใช่แต่ก็ถ้าจะเอาแบบดีขึ้นมาก็เป็นของพี่โทนเลย
ยังดูแบบ
ของพี่โทนเนี่ยแน่นอนเลย
อืม ซึ่งเป็นตัวปัจจุบันที่ผมใช้อยู่
ใช่ของพี่โทนนี่ถือว่าดี
อันนี้ละเอียดขึ้นนะพี่
ดีครับดีเลยแล้วก็ถ้าจะขยับขึ้นมาก็ตัวนี้ก็จะเป็นสิงห์ดำ
ตัวนี้ weight แบบ30,000เลยอะพี่
20,000 กว่าบาทอันนี้ 20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท
เวทนี้20,000 กว่าบาท
โห เหมือนมัน warp ได้อะพี่
ครับ
มัน
อันนี้ก็ถือว่ามันก็ถือว่าในระดับหนึ่งที่มันใช้ได้ดีแต่ก็อันนี้
โฟกัส คือจะแบบที่สุดเลยอะพี่
ไม่ถึงที่สุดอันนี้
ไม่ถึงที่สุดใช่ไหม
APL ครับ
APL
ก็จะดีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะแพงสุดก็เป็นพวกเขียวขี้ม้าหรือไซส์แรกๆนะครับพวกนั้นตัวเป็นแสน
โอ้โห
แต่ว่าอันนี้ถ้า gen ของเราอ่ะใช้พวกนี้กำลังสวยไม่ได้ไม่เกินตัวเรา
พวกแบบ 3-4,000นะพี่
ใช่ใช่
ไม่หนักเราด้วย
ก็หมื่นกว่าบาทได้ใช้อย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยอย่างเบียร์ใช้อย่างเงี้ย
อืม ส่วนตัวหลักผมใช้ของไซส์
ไซ ส์ Blue Marine ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าไซส์ Blue Marine เนี่ยก็คือมาตรฐานของ gen เราถือว่าเป็นดีที่สุดใน
ใช่ครับพี่
gen เรา
ใช่ครับ
ก็ถือระบบที่ดีที่สุดแล้วก็
เหมือนเป็นการเปิดโลกด้วยกล้องสองพาใช่ไหม
ใช่ คือต้องจำไว้ด้วยอย่างว่าถ้าเรามีกล้องที่คมเวลาจ่ายตังค์อะมันตัดสินใจง่ายดูพระได้คมและชัดลึกมากกว่า
อืม จุดจ่ายตังค์ดูนู่นนี่นั่น
ถูกต้องครับนี่คือความรู้เบื้องต้นถ้าเราเรียนรู้ไว้หน่อยอะเราสามารถที่จะไปบอก FC เราได้เราก็แนะนำ FC ได้ในส่วนหนึ่ง
ครับพี่แล้วแบบFC
นี่แหละครับ
เราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยก็เริ่มซื้อตั้งแต่กล้องนั้นแบบ 200-300
1,000 กว่าบาทก็มีพวกนิกอนนิเกิล1,000 กว่าบาทมี
ใช่พวกนิกอนผมเริ่มจากแคนนอนนิกอนมาก่อนนะ
ใช่ใช่จริงๆมันใช้ได้หมดแหละแต่ถ้าในขนาดหนึ่งที่เราจับต้องได้เราไหวเราก็ซื้อขึ้นไปอีกหน่อยได้
ใช่พี่ ใช่ครับพี่
แต่มันไม่ได้สำคัญที่สุดนะสำคัญที่สุดคือความรู้
นี่อันนี้เป็นเริ่มต้นครับ เริ่มต้น D40
D40 D40 นี่เบื้องต้นเลย
นี่เบื้องต้นประมาณ 3,000
ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทใช่ครับใช่ครับ D40 ก็สวยชัดแล้ว
ชัดแล้ว
ในระดับเราใช้ได้แล้ว แล้วก็จะมาขยับมาเป็น Blue Marine
ขยับมาเป็นมูเมลินพี่โทน
Blue Marine นี่ใน gen เรานี่ถือว่าเจ๋งสุดแล้วนะ
เจ๋งสุดแล้วพี่
เจ๋งสุดแล้ว
ถ้าแบบว่าหนุ่มรุ่นใหม่นะ
ครับกิฟเลยชัดเจนนะครับ
กิฟเลยแบบ ชัดเลย
แล้วก็จะขยับมาเป็นสิงห์ดำ
สิงห์ดำแต่นี่แบบ
สิงห์ดำก็อยู่ประมาณ
warp ได้เลยพี่
อันนี้มันก็จะ คือเรียกโฟกั
warp โฟกัสเลยดูดิ
ส ใช่
โฟกัสไวมาก
แล้วส่วนนี้ก็จะเป็น APL อันนี้สบายตา
มันจะนุ่มนะอันนี้
คมเหมือนกันนุ่มนุ่ม
เป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะ
นุ่มนุ่มนุ่ม
นุ่มมากเวลาแบบลงส่องวับเนี่ยไม่ปวดตายนะคุณจริงๆนุ่มมาก
ส่องได้ทั้งวัน ส่องได้ทั้งวันครับก็เป็นความรู้เบื้องต้นสำหรับกล้องนะครับถ้ามี
กล้องของพระ
อยากรู้อะไรก็ถามเดี๋ยวพี่บอกให้กันเท่าที่
ร้านพี่ไก่ฝากร้าน